วันนี้เราจับเป็ดนะครับ เป็ดกากีแคมเบลนะครับ สาวพร้อมไข่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับเป็ดสาวพร้อมไข่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหันหน้าไปเลยครับ
มาฟังดูนะ
สวยๆนะครับ นี่นะครับขนเลื่อมๆสวยๆเงาๆเลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับขนสุดหมดแล้วนะครับ เงาเงาสวยๆเลย ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ เรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ พร้อมแบ่งปันให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ สวยๆงามๆเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ สาวซิงนะครับ แล้วก็สาวขนเต็มนะครับ สาวสวยนะครับ ไม่ใช่สาวเล็กสาวเด็กนะครับ ดูนะครับ อ้วนๆเลยนะครับ จับเลยเนี่ยเอาละเอาเลย นี่นะครับ อะไรสามมันว่า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ก็เลยว่าว่าพอพอนี่ว่า
มัดวันละวันบ่แปดเก้าสิบ
ครับตัว ตัวนึงมัน
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่แล้วเอานี่ เลื่อมๆนะครับครับสวยๆนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับนี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะ ก็คือ เราทำงานให้จบนะครับเอาสวยๆไปให้พี่น้องเกษตรกรก็ พี่น้องเกษตรกรก็สั่งต่อนะครับ คือก็คือไม่ไม่มีที่ติกันนะพูดง่ายๆนะ ก็ได้ของดีไปเราก็ขายของดีให้นะครับ นี่นะครับ ว่า
คือวาดบ้องนั่นเลย
สิบ สิบกว่าตัวเต็มกล่องเลยนะครับ นี่ครับ ผมเงางามสวยๆเลยนะครับดูนะครับ นี่นะ ท่านเอาไปไข่เร็วแล้วก็ มีผลกำไรท่านก็สั่งผมเหมือนเดิมนะครับตู้ผมขายของ สวยๆงามๆให้กับท่านดีกว่านะครับดูนะครับ ผม เห็นท่านได้กำไรแล้ว ผมก็ดีใจนะครับเพราะท่านก็ต้องมาสั่งมาสั่งผมอีกนะครับบางคนนะครับไม่ไม่กล้าซื้อที่อื่นแล้วนะครับ บางคนก็ซื้อจากเราแล้วก็บอก อ่า เกษตรกรหรือเพื่อนร่วม บ้านญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มาซื้อเรานะครับ ก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ จากปากต่อปากแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องแปลกนะครับที่เราได้ได้ส่งตลอดนะครับเพราะเราทำทำงานจบนะครับ ทำงานจบแล้วก็ทำงานค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วเป็ดที่อ่าให้กับพี่น้องไปก็ถือว่าสวยนะครับสวยนะ นี่ตัวผู้เป็นตัวผู้ ซี พี Super นะครับนี่นะสวยๆใหญ่ๆนะครับ เรา เราเก็บไว้ทำอ่าไข่เขาเรียกอะไรไข่ไข่ลูกนะครับเราไม่ได้ไม่ได้แบ่งนะครับ เพราะว่าตัวผู้ ซี พี Super นี่ น้อยนักน้อยหนาที่จะได้ออกมานะครับเราก็เลยรักษาไว้นะครับ
เออเอาไป
เราจะเรียกสามกล่องหมดเลยวะ แปดเก้าสิบสิบเอ็ด อีกสี่กล่อง โอ้ยนี่กล่องหนึ่งอีกสามกล่อง ลืมกล่องไหนอีกสามกล่อง ก็เป็นอะไรที่ นับว่าถือว่าติด ติด ติดใจติดตาของพี่น้องที่เลี้ยงเป็ดนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นผลพลอยได้นะครับ จากการที่เรา ส่งเป็ดซาวแล้วก็ไป ให้กับเกษตรกรแล้วไข่ดีนะครับ เกษตรกรก็เลยซื้อเรา ตลอดนะครับ แล้วก็มี ปากต่อปากแนะนำกันนะครับ หลายเจ้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์นะครับ ถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ดีพอสมควรนะครับ อีกสองกล่อง พี่น้องที่สั่งนะครับ ท่าน ท่านได้แน่นอนนะครับ หรือท่านอยู่ใกล้ๆก็มาเลือกเองนะครับ มาเลือกเอาเลยนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ส่วนท่านที่อยากให้เราไปถ่าย YouTube ให้นะครับ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรใช้มีอาชีพเสริมตัวไหน ที่อยากจะขายบอกเราได้เลยนะครับ เผื่อเรา จะเป็น สื่อเป็นช่องทาง ในการค้าขายให้ท่านอีกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ท่านทำอะไรอยู่มีอะไรที่อยากปล่อยอยากแบ่งก็บอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราช่วยเป็นสื่อกลางในการ สื่อกลางในการตลาดให้นะครับ เยอะนะครับ จับเยอะนะวันนี้ นะครับ ถือว่าเต็มทุกนั่นแล้วครับ ที่ร่างเดียวของพ่ออะไรจะไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ ดึกมากพอสมควรเลย นี่คือลูกเป็ดบาร์บารี่นะครับ ท่านใดที่สนใจเรามีแบ่งนะ สี่ สิบ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก็ถือว่าเสร็จภารกิจนะครับ ท่านใดที่ มีความประสงค์อยากให้เราไปเป็นสื่อกลางในการถ่ายโฆษณา ฟาร์มหรือถ่ายโฆษณาอะไรให้ก็บอกเราได้นะครับ เราก็พร้อมที่จะไป ช่วยเป็นสื่อกลางให้ท่านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ หรืออยากได้เป็ดไข่ อยากได้เป็ดบาบารี่ อยากได้ไก่ดำก็โทรเข้ามานะครับ เรามีพร้อม ที่จะแบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ท่านใดที่ดูจนจบก็ขอให้สุขภาพร่างกายของท่านแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสินนะครับ รวยๆกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ